I wanna escape and restart all. I wanna escape to.
รางวัลที่หนึ่ง
I went from side to side to tell my trouble come alive.
ก่อนเราจะขึ้นไปบนภูทอกนะครับ เราแวะกราบพระธาตุของหลวงปู่จวนกุลเชษโถกันก่อนนะครับ แล้วก็ดูตำนานบาตรบุบ จากเหตุการณ์เครื่องบินตกวันที่ 27 เมษายน พ.ศ. 2523 ซึ่งเหตุการณ์เครื่องบินตกตอนนั้นนะครับ ทำให้หลวงปู่จวนได้มรณภาพและพระอาจารย์อีก 4 รูปรวมเป็น 5 รูปด้วยกันนะครับ เราย้อนไปเมื่อวันที่ 27 เมษายน พ.ศ. 2523 เครื่องบินจากบริษัทเดินอากาศไทย เที่ยวบินจากอุดรธานี ตอนนั้นยังไม่ได้เข้ากับการบินไทยนะครับ ได้เสียหลักตกลงในท้องนาในเขตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ เหตุการณ์ในครั้งนั้นได้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นอย่างมาก ในจำนวนผู้เสียชีวิตนั้น มีครูบาอาจารย์สายวัดป่าพระกรรมฐาน สายอาจารย์มั่นภูริทัตโต อยู่ด้วยกัน 5 ท่านด้วยกันก็คือ 1. พระอาจารย์วันอุตตโม 2. พระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโร 3. พระอาจารย์สุพัฒน์สุภกาโม 4. พระอาจารย์บุญมาทิตะเปโม 5. พระอาจารย์จวนกุลเชษโถ เรื่องก็มีอยู่ว่าหลังจากที่คณะลูกศิษย์ของพระอาจารย์จวน ได้ไปยังสถานที่เกิดเหตุเพื่อรวบรวมเครื่องบริขารของท่าน เพื่อมาทำความสะอาดเก็บไว้นั้น ก็พบว่าบาตรที่มีฝาปิดอยู่นั้น บุบยุบลงไปเป็นอย่างมาก ต้องออกแรงงัดกันเป็นการใหญ่ถึงจะเปิดออกได้ เมื่อเปิดออกแล้วก็พบของใช้ประจำตัวของท่าน เช่น ซองผ้าใส่ช้อนส้อม กลักสบู่ แล้วก็พบซองจดหมายหนาปึกหนึ่งอยู่1ซอง ซึ่งเป็นซองของทางราชการผนึกไว้อย่างดี และตีตราว่าลับ คณะลูกศิษย์ก็นำให้คุณหญิงสุรีพันธ์มณีวัฒน์ บอกว่าไม่ทราบว่าเป็นของใครที่มาฝากท่านอาจารย์ไว้ คุณหญิงก็ร้องด้วยความดีใจเป็นอย่างมาก บอกว่าเราหากันมาตั้งนาน เอกสารซองนี้มาอยู่ในบาตรท่านอาจารย์นี่เอง คุณหญิงกล่าวไว้ว่าอย่างนี้ครับ ซองเอกสารลับซองนี้เป็นของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม คุณสมพรกลิ่นพงษา ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมในขณะนั้น ซึ่งได้เดินทางมาในเครื่องบินลำที่เกิดเหตุนี้ด้วย ขณะนั้นท่านได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัส แต่ก็ยังคงพอมีสติ ได้บอกกับคนที่ไว้ใจได้ว่าท่านนำเอกสารสำคัญชิ้นหนึ่งติดตัวมาด้วย เอกสารนี้เป็นความลับของประเทศ หากตกอยู่ในมือฝ่ายตรงข้ามแล้ว จะทำให้ประเทศเสียหายเป็นอย่างมาก ขอให้ช่วยหาให้ได้ เอกสารซองนี้ใช้เวลาหากันอยู่2 วัน แต่ก็ไม่พบ เรื่องอภินิหารบาทบุบของหลวงปู่จวนนี้มารู้กันจริงๆก็เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2532 จนกระทั่งเมื่อจะจัดตั้งเครื่องบริขารในห้องพิพิธภัณฑ์ เพื่อแสดงเครื่องบริขารที่ท่านพระอาจารย์จวนใช้ในวันที่เครื่องบินตก คุณหญิงสุริพันธ์มณีวัฒน์ มองไปเห็นบาทบุบก็เลยโทรถามคุณสมพรกลิ่นพงษาว่า เอาซองเอกสารลับไปฝากท่านอาจารย์ไว้หรือ ท่านสมพร อะไรครับซองเอกสารนั่นแหละครับที่ได้มาจากบาทท่านพระอาจารย์จวน คุณหญิงสุริพันธ์
ใช่ค่ะ
ท่านสมพร ผมไม่ทราบเลยครับ เพิ่งทราบจากพี่เดี๋ยวนี้เองเลยครับ ผมขนลุกไปหมดเลยครับ คุณหญิงสุริพันธ์
ทำไมคะ
ท่านสมพร เอกสารลับแบบนี้ ผมเอาติดตัวตลอดครับ ไม่เคยห่างกายเลย เพราะว่าผมต้องรักษาเท่าชีวิตครับ นี่ก็แสดงว่าท่านพระอาจารย์จวนได้อภิญญาสมาบัติถึงได้รู้เรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นถึงได้ช่วยเก็บเอกสารลับของประเทศไว้ได้ รวมถึงวาระของท่านว่าท่านจะมรณภาพวันไหน เพราะว่าท่านได้คุยทางกระแสจิตกับหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้อมูลเหล่านี้อ้างอิงจากหนังสือกุลเชษฐาภิวาทและหนังสือชีวประวัติของหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิม ตอนอภิญญาวัดเขาอีโต้จังหวัดปราจีนบุรี
I went from side to side to tell my trouble come alive. Can't wait, the sun is shining, lift the sails and follow my own tide, yeah. There's a screaming in there that telling me to leave for a while. So for the first time I trust in On, I'm gonna write my own line on. I wanna escape and restart all.
พอเรากราบพระธาตุของพระอาจารย์จวนเสร็จแล้ว เราก็เดินขึ้นสู่ยอดเขาภูทอก ทางเดินระยะแรกชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ก็ยังคงเป็นบันไดไม้ที่มีสภาพแข็งแรง เพราะได้รับการบูรณะอยู่ตลอด แต่ยังไงก็ตามต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก เหมือนที่ท่านพระอาจารย์จวนเคยบอกไว้ว่า ทุกย่างก้าวต้องมีสติเสมอ ในวันที่ผมเดินทางมานั้นข้อเท้าของผมก็มีอาการข้อเท้าพลิกอย่างแรง แต่ผมก็ต้องทน ก็เพราะว่าผมอยากเห็นด้านบนของภูทอก เพราะว่าผมเองก็ได้ยินแต่ชื่อมานานแล้ว
เอาว่าไป
ก็ไปให้หมดเลย เก็บขานี่ มันงองสิบ่ได้มันเถาะบันได งอสู่บ่ได้
เดี๋ยวมันได้ยืดวันนี้แหละเดี๋ยวมันก็หาย พ่อไม่เอาสเปรย์มาฉีดด้วย เรามาที่ไหนกัน เรามาที่ไหนกัน ฮะ เก็บเอา
ไม่รู้
มานี่เช็ดก่อน
วัดป่าภูทอกตัวลูก
ว่าจะได้กลางวันยังกินกันน้อย
เบิดแล้ว เบิดแล้วมองพอจีเบิดแล้ว
เขาทากินเฉย
มันไม่เหลือให้แม้แต่
เมื่อผมเดินทางมาถึงชั้นที่ 3 จะเป็นทางแยก คนที่ไม่เคยมาจะต้องหยุดคิดทุกรายว่าจะไปทางซ้ายหรือว่าทางขวา
คนย้ายเมียอยู่
ขึ้นทางนี้ดีกว่า
เรื่องไหน
หายายก่อน
ฉันขี่แล้ว
มันเสียเหรอ
แต่คนที่เขากลับลงมาแล้วเขาบอกว่าไปทางซ้ายเถอะครับ เพราะว่าทางด้านขวามันชันแบบนี้ครับ
ขาข้างขวาเป็นลักนะบัด ขาข้างขวาเป็นลัก
เย็นอยู่บ่ยาย
เย็น ไม่ได้กิน
มาหนึ่งสองสามไหนไหมพี่เขา
คิดถูกแล้วครับที่เลือกมาทางด้านซ้าย เพราะว่าทัศนียภาพสวยและแปลกตา ผมยังคิดอยู่ว่าถ้าเป็นฤดูฝนคงจะสวยมากกว่านี้ เพราะว่าได้ความเขียวของมอสและต้นไม้ และเหมาะสำหรับเด็กและคนแก่ที่ข้อเข่าไม่ดีอย่างเช่นคุณยาย ทีแรกก็กลัวว่าจะขึ้นไม่ไหว แต่ทางเดินก็ไม่ถึงกับยากมากนัก ค่อยๆเดิน เดี๋ยวก็ถึงเอง คุณยายบอก พอมาถึงจุดนี้ก็มีทางแยกอีก มองขึ้นไปข้างบนก็ชัน มองไปด้านล่างก็เป็นทางอ้อม ก็เลยตัดสินใจพาคุณยายอ้อมไปอีกทางดีกว่า แต่ก็คงคิดว่าจะหนีทางชันไม่พ้น พอมาถึงทางขึ้นที่เป็นถ้ำและชะโงกของหน้าผา ทางขึ้นชั้นที่ 4 เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่และใช้เวลากับจุดนี้ค่อนข้างที่จะนาน เพราะเด็กๆบอกว่าแปลกตาและสวยดีไม่เคยเห็น และมีรังผึ้งอีกหลายรัง ก็เลยถ่ายรูปกันใหญ่ คุณยายก็เลยถือโอกาสพักเหนื่อยไปในตัว
There were times when I thought I won't make it out alive. There were days when I felt like my head was on too tight. But you came and you turned all my days from dark to light. Now I see you and me.
เส้นทางขึ้นชั้นที่ 4 นี้ จุดนี้จะเป็นทางชันและแคบมากครับ เดินได้ทีละคนและทางขึ้นที่เป็นทางแยกที่เราเห็นอยู่ด้านล่างเมื่อกี้ จะมาเชื่อมต่อกับด้านบนนี้พอดีครับ
Breathe the air that you breathe. Live the way that you want to live. Go wherever you go. Lay wherever you lay your head. Breathe the air that you breathe. Home is anywhere as long as you're with me. As long as you're with me.
ครับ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  ครับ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  อยู่ไหนครับครับครับ
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงชั้นที่ 5 ซึ่งเป็นชั้นกลางของภูทอก ชั้นที่ 5 นี้มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะเป็นชั้นกลางของภูทอก และเป็นศาลาใจกลางของภูทอก ที่มักใช้ประกอบพิธีกรรมทางด้านศาสนาในวันสำคัญต่างๆ และเป็นที่ฉันอาหารมื้อเช้าของครูบาอาจารย์หลายๆท่าน และเป็นสถานที่เก็บศพของพระอาจารย์จวน ในวันที่เกิดเหตุเครื่องบินตก วันที่ 27 เมษายน พ.ศ. 2523 ที่อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ไหนๆก็พูดถึงการตั้งศพของพระอาจารย์จวนแล้ว ท่านได้รับพระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ 18 เมษายน พ.ศ. 2524 ในตอนนั้นในหลวงรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถท่านทรงเสด็จมาด้วยพระองค์เอง ในวันที่พระราชทานเพลิงศพครูบาอาจารย์หลายๆท่านบอกว่าเทวดารักและเคารพพระอาจารย์จวนมาก เพราะมาปรากฏกายให้เห็นในร่างของมนุษย์ตอนวางดอกไม้จันทร์หน้าพระเมรุมาตรและกราบถวายบังคมพร้อมกันอย่างสวยสดงดงาม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ถึงออกพระโอษฐ์ว่า
กุฏิปู่จวน
เป็นภาพที่สวยงามอะไรอย่างนี้ ตอนนั้นยังไม่รู้ครับ ว่าเป็นเทวดา คุณหญิงสุริพันธ์มณีวัฒน์ได้เล่าเรื่องนี้ไว้ในหนังสือกุลเชษฐาภิวาท ส่วนกุฏิของท่านพระอาจารย์จวนนั้นอยู่ด้านหลังศาลานี้นี่เอง ถึงแม้ว่าท่านพระอาจารย์จวนนั้นท่านจะได้ละสังขารไปนานแล้ว แต่เราคนรุ่นหลังก็ยังให้ความเคารพในสถานที่ที่ท่านพระอาจารย์เคยพักอาศัยอยู่และ วัดปฏิบัติปฏิปทาของท่าน
น้องปอนนี่ที่นี่ไหน มาใส่เลยสั้นไหนเดี๋ยวนี้ เอาเป็นสั้นหาวะ
จากนั้นผมก็เดินลัดเลาะไปเรื่อยๆผ่านลานกว้างและผ่านที่ประดิษฐานพุทธรูปของพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเพื่อจะไปยังพุทธวิหาร แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าพุทธวิหารนี้อยู่ชั้นไหนก็เดินไปเรื่อยตามประสาคนที่ไม่เคยมา เพราะว่าเส้นทางที่จะไปนี้มันมีหลายแยก ส่วนน้องผิง วิ่งไปดูทางข้างหน้าก่อนเพื่อจะไม่ได้ต้องเสียเวลาเดินเพราะว่าอาการข้อเท้าพลิกของผมเริ่มปวดขึ้นมากแล้ว
นี่ใส่ไก่ยี่สิบบ่ พวกไก่แห้ง
โอ้ยจะทางแขนนี่
พี่ปอน แล้วตกลูก
ไม่จับ
มาปอน
ฮะ
หาพ่อแน่เมื่อยแล้ว
เจ้าของก็ใกล้ๆเนี่ย
อ๋อเมื่อยอะไร
แม่จะกินเขาด้วย
เอาเมื่อยก็ได้จีอะไรกินเขา เมื่อยก็พักตัวลูก
พอเดินเลียบหน้าผามาเรื่อยๆ ก็มาโผล่เอาตรงทางเข้าพุทธวิหารนี้พอดี หลวงปู่หลุยจันทสาโรท่านเคยพูดไว้ว่า พุทธวิหารนี้ดูคล้ายพระธาตุอินแขวนที่ประเทศพม่าดูสวยและแปลกตาดี และยังเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุของพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง
I went from side to side to tell my trouble come alive. Can't wait, the sun is shining, leave the sails and follow my own tide, yeah. There's a screaming in there that telling me to leave for a while. So for the first time I trust in right on, I'm gonna write my own line. Oh, I wanna escape and restart all. I wanna escape and restart all. I wanna escape too. Away into the wild, I know my aim, I'll dive inside. Can't wait to bury the ruins of my mistakes, to only keep it the truth, yeah. There's a
ใกล้ๆกับพุทธวิหารนี้ จะมีจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่ขึ้นไปบนชั้น 6 และมองจากด้านบนลงมา จะเห็นพุทธวิหารในมุมสูง
กันเยอะก่อน
ผมขอเล่าย้อนภาพนิมิตของท่านพระอาจารย์จวนก่อนที่จะมีการสร้างสะพานขึ้นเขานะครับ ในตอนที่ท่านมาอยู่ภูทอกพรรษาแรกในปีพ.ศ. 2512 ท่านก็ได้เข้าสมาธิตามปกติของท่านนั่นแหละ ท่านก็ได้เกิดภาพนิมิตว่าท่านได้ไปบิณฑบาตที่ภูทอกใหญ่ ท่านก็อุ้มบาตรเดินตามหน้าผาไปเลย จริงๆแล้วมันเดินไม่ได้เพราะว่าสมัยนั้นยังไม่ได้มีการสร้างสะพาน ในนิมิตนั้นท่านก็เห็นหน้าต่างที่ติดอยู่ตามหน้าผา แต่หน้าต่างนั้นกลับปิดสนิท พอท่านเดินไปสักพักท่านก็นึกขึ้นในใจว่า เอ๊ะ ทำไมไม่มีใครมาใส่บาตรให้เราเลย พอท่านหันกลับไปก็มีคนมารอใส่บาตรท่านเยอะเลย เต็มเลยทีนี้ ท่านก็ถามในสมาธินั่นแหละว่า พวกเจ้าเป็นใคร เขาก็ตอบท่านพระอาจารย์ว่า พวกผมเป็นคนเมืองบางบทครับ อาศัยอยู่ภูแจ่มจำรัดนี้มาช้านานแล้ว ภูแจ่มจำรัดนี้แต่ก่อนไม่เคยขาดพวกนักพจน์ฤาษีชีไพรที่ชอบบำเพ็ญตบะเลยครับ แล้วคนเมืองบางบทก็บอกท่านพระอาจารย์จวนว่า ถ้าพระคุณเจ้าจะมาอยู่เพื่อบำเพ็ญภาวนา พวกผมก็อนุญาตนะครับ และก็ขอมอบถวายภูแจ่มจำรัดนี้ให้พระคุณเจ้าไปดูแลต่อด้วยนะครับ พวกผมจะลงไปอยู่ข้างล่างเอง แต่ขอไว้อย่างนะครับ ถ้าใครมาอยู่ที่ภูนี้ อย่าส่งเสียงดัง อย่าพูดคำหยาบ อย่าถมน้ำลายลงไปข้างล่าง และก็อย่าทิ้งขยะเรี่ยราดนะครับ แล้วท่านพระอาจารย์จวนท่านก็ได้พิจารณาต่อว่าภูทอกนี้ น่าจะเป็นที่ที่เหมาะสมสำหรับพระสงฆ์ที่จะใช้บำเพ็ญภาวนาต่อไปในอนาคต ทีนี้เรามาพูดถึงการสร้างบันไดขึ้นภูทอกกันบ้างนะครับ พระอาจารย์จวนท่านเริ่มสร้างบันไดขึ้นภูทอกเมื่อปีพ.ศ. 2512 โดยร่วมกับชาวบ้าน ใช้เวลาในการสร้างนั้น 2 เดือนกับอีก 10 วัน นี่คือบันไดขึ้นภูเขานะครับ ไม่ใช่บันไดรอบเขา ในปีต่อมาพ.ศ. 2513 ท่านพระอาจารย์ก็เริ่มวางระบบน้ำเพื่อไปใช้บนภูทอก ในปีพ.ศ. 2514 จึงเริ่มสร้างสะพานรอบภูทอก พระอาจารย์จวนจึงได้ปรึกษากับลูกศิษย์ที่เป็นหมออนามัยอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น และก็ได้เชิญสถาปนิกชาวอเมริกัน มาสำรวจดูหาวิธีการสร้างสะพานตามหน้าผา พอสำรวจเสร็จเขาก็บอกพระอาจารย์ว่าให้ทำนั่งร้านเป็นจุดๆจนรอบภูเขา แล้วจึงจะเริ่มทำได้ โดยเขาตั้งงบประมาณไว้ 11 ล้านบาท ท่านพระอาจารย์จวนก็เลยบอกว่าไม่ใช่วิธีนั่งร้านไม่ได้เหรอ อาศัยแค่ไม้สองลำมัดใส่เสาปักไว้ให้แน่นแล้วนั่งเจาะหินไปเรื่อยๆไม่ได้เหรอ สถาปนิกก็บอกท่านว่า ไม่ได้หรอกครับ เดี๋ยวตกลงมาตายกันพอดี ต้องทำตามวิธีนี้เท่านั้น วิธีอื่นไม่มีในหลักสูตรครับ และต่อมาอีกหลายวันก็มีนายช่างไทยได้เดินขึ้นไปเที่ยวบนภูทอก ก็เลยได้คุยกับพระอาจารย์เกี่ยวกับการสร้างสะพานรอบภูเขา นายช่างไทยก็บอกแบบเดียวกันว่าต้องทำนั่งร้านครับ เพราะว่าผมก็เรียนมาจากเขาเหมือนกันครับ แต่ผมตั้งงบประมาณไว้แค่6 ล้านครับ พระอาจารย์จวนก็เลยบอกว่าอาตมาไม่มีเงิน6 ล้านหรอกโยม มีอยู่แค่ล้านเดียวนี่แหละ หัวล้านอาตมานี่แหละ ท่านพระอาจารย์กล่าว ต่อมาท่านก็เลยทำตามวิธีของท่านก็คือ อาศัยหลักตอ2หลักแล้วใช้ไม้2ลำผูกให้แน่น ยื่นออกไปสัก4 เมตร เอาเชือกผูกปลายไม้ที่ยื่นออกไป แล้วจึงตรึงผูกใส่เสาที่ปักไว้ แล้วจึงนั่งเจาะหลุมตามสบาย ท่านพระอาจารย์จวนท่านทดลองทำดูก่อน ถ้าปลอดภัย ท่านค่อยทำต่อ ตอนทำสะพานรอบภูทอกนี้ มีชาวบ้านมาช่วยน้อยมาก ส่วนใหญ่ท่านก็ทำเองกับพระกับเณรที่วัดนี่แหละ เพราะว่าชาวบ้านเขากลัวในสิ่งที่เขามองไม่เห็น ตรงไหนที่ชาวบ้านเขากลัวก็ให้พระเณรทำ เพราะว่าพระเณรสติและสมาธิดีกว่า ใช้เวลาสร้างสะพาน 5 ปีจึงแล้วเสร็จ เริ่มสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2512 ส่วนปีพ.ศ. 2513 นั้นเว้นการสร้างสะพาน เริ่มสร้างสะพานรอบภูเขานั้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2514 จนถึงปีพ.ศ. 2517 เริ่มสร้างชั้นที่ 6 จึงแล้วเสร็จตราบเท่าทุกวันนี้
ปอดลงข้างไหนสนะลูก ไป ลงแล้ว
งามอยู่ดีแต่ว่ามันสั้น
นู่นทางเก่าเนี่ยลูก เก็บไม้ไปเรื่อยแล้วมันตั้ง40 ปีแล้วเนาะ ลงทางนี้บ่
ลงทางเก่าซะ
ก็นี่ละมัน
ทางเก่าน่ะ ทางนี้ตัวเนาะ มาเป็นตะยาง
มันเป็นตะนายแท้
พื้นวิธีลงเขาให้หันหลัง
เสียงเสียงลงหน่อย
ลู กพี่ก็บ่ให้จับลูกพี่น่ะ
ว่ายน้ำกันเชียงลง ขาลงต้องว่ายแบบกันเชียงลงอะ ลูกพี่โคตรโคตรเยี่ยมเลยเยี่ยมยอดเลยลูกพี่อะ
มาก่อน
โอ้ my god
โอ้ my god
หมดกินไหมบ่
เมียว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 
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปังปอนครับ
ตอนนี้เราอยู่ไหน
โอ้
ฟังปอนอะไร
พี่แดก
ไป กินมะเร็ง
แม่ พ่อกระดูกบางบันกึกเลยว่ะ
ฮะ
กระดูกกึกเลย
เอาดอกกึกไปอีก
คือโป้ เตบันจะบิโป้
อืม
ปังปอน อย่านิสัยไม่ดี วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันที่2 มกรา วันนี้มาภูทอกบึงกาฬ